อายุน้อยร้อยล้าน The Special พบกับวิสาหกิจชุมชนกัญชา ตำบลนาคำ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ที่สร้างรายได้กลับชุมชนกว่า 1 ล้านบาทต่อปี กัญชาจะถูกนำไปสร้างมูลค่าได้อย่างไร
ว่าคิดกันว่าทำยังไงถึงจะทำให้เรื่องกัญชานี่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์
ครับ
แล้วก็มาช่วยเสริมเศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนได้
ใบรากแล้วก็ลำต้นสามารถขายได้
ขายกันใบละเท่าไหร่กิโลเท่าไหร่ครับ
ณตอนนี้เราขายนะครับใบสดกิโลละ 15,000 บาท
กิโลละหมื่นห้า
ครับผมกัญชาเนี่ยครับมันมีอายุของมัน เราสามารถเก็บได้อีกประมาณสักสามรอบ
หนึ่งรอบหนึ่งครอบก็คือจะได้ประมาณ 30 กิโล
ครับนะครับ
ร้อยกิโลคูณหมื่นห้าล้านห้าถือว่านำรายได้ให้วิสาหกิจเราไหมครับ
โอ้โหก็ไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะเป็นราคาขนาดนี้
ห้ามพลาด เสาร์ที่ 27 มีนาคม 2564 เวลา 9 โมง 10 นาที ทางช่อง Workpoint 23